อ่ะ
อ่าเจ๋ง
เออบอกไหม
วันนี้จะมารีวิววิธีการคิดเลข เขาว่าคิดเลขเร็วไม่ใช่เหรออ่าลองดูนะ
เออ เอามาเลย พี่เก็บ
เก้าห้าสี่คูณ
เออ
แปด
เออสี่แปดเจ็ดสองเจ็ดหกสามสอง เจ็ดหกสามสอง
โอเค
โอ้โห ไวกว่าเครื่องคิดเลขอีก
แปดสี่หก
เออ
คูณหก
เออสี่หกหกสี่แปด ห้าศูนย์เจ็ดหก
โอ้โห
อืม เจ็ดหนึ่ง เก้า
สี่หนึ่งเก้า
คูณห้า
นี่ค่ะสามห้าสามห้าเก้าห้า
โอ้โห
สามห้าเก้าห้า
โอ้โห เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
แปดเจ็ด หก
อะไร
คูณเจ็ด
เจ็ดหกห้าหก หกหนึ่งสามสอง
อือหือ
โอ้โห เก้าหกสามคูณ
เออ
เจ็ด
สองเจ็ด แปดหกสาม หกเจ็ดสี่หนึ่ง
อ๋อ สุดยอด
อืม
ว่างผมก็ใส่
หกเจ็ดสี่
เออ
คูณ แปด
เจ็ดสี่คูณแปดสี่แปด ห้าสามเก้าสอง
โอ้โห
โอ้โหมันเร็วอ่ะกูกดอีกเว้ย
เออ
เอ่อหกเก้าหก
เออ
คูณ เก้า
หกห้าสี่หกสองหกสี่
อืม
โอ้โห
เจ็ดห้าสาม
เออ
คูณ แปด
สามห้าหกหกศูนย์สองสี่
นี่ความสามารถเฉพาะตัวนะครับอันนี้ไม่มีการเตรียมกันมาก่อนนะครับ
อืม ลอกเลียนแบบได้นะครับถ้าทำได้
คิดสดๆเลยครับคิดกันแบบ สดๆ
เก้าแปดเก้า
เออ
คูณ หก
ห้าสี่ห้าเก้าสามสี่
โอ้โห
โอ้โห นี่เป็นพรสวรรค์
แปด
ครับความสามารถส่วนตัวนะฮะไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นะครับ
สี่เจ็ด แปดสี่เจ็ด
รู้แล้วรู้แล้ว
คูณ เก้า
เจ็ดคูณเก้าแล้วสี่หกสองสาม
อื
โอ้โห
มสุดยอดครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
โอเคแค่นี้ก่อน